เราจะกลายเป็นคนแบบไหนภายในหนึ่งปีเกิดจากการเลือกสิ่งนี้ อาหารที่เราเลือกกินวันนี้ ทักษะที่เราเลือกฝึกวันนี้ หนังสือที่เราเลือกอ่านวันนี้ นิสัยที่เราเริ่มสร้างวันนี้ บทสนทนาที่เราเริ่มพูดวันนี้ ผู้คนที่เราเริ่มใช้เวลาด้วยวันนี้ เป้าหมายที่เราเริ่มตั้งวันนี้ ความกล้าเสี่ยงที่เราเริ่มลุยวันนี้ ความอบอ้อมอารีที่เราเริ่มให้วันนี้ ความท้าทายที่เรากล้าเผชิญวันนี้ ความรู้สึกกตัญญูโชคดีในชีวิตที่เราเริ่มฝึกวันนี้ บทเรียนชีวิตที่เราเริ่มเรียนวันนี้ ความสามารถในการปรับตัวที่เราเริ่มปรับวันนี้ จงจำไว้ว่าชีวิตของเราจะเป็นไปในสิ่งที่เราเลือกวันนี้ มีสติกับการเดินทางในการใช้ชีวิต แล้วหนึ่งปีจากนี้เราจะเป็นคนใหม่ในแบบที่เราอยากเป็น
เอาดิเอาให้เอาให้ปลาตอด อุ้ยดูมันมองเราดิ <laughs> ยื่นลงไปเลยเห็นไหมมันมาแล้ว วันนี้มาเที่ยวน้ำตกจ้า